สวัสดีครับพี่น้องอ้าว พอกันตั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังนี่ เบิ่ง ทอดไข่ <laughs> สิทอดไข่พี่น้อง เออ มาตัดเหล็ก มาตัดเหล็กก็ต้องนี่บรรยากาศ พี่น้องการการทำงาน ลืมเตาแก๊สบ่แม่นลืมหรอกมันบ่ได้เติม ว้ายเดี๋ยวมันมา ทอดไข่ ผักยังก็บ่มี อ่า โอ้คือใส่หลายเถอะน้ำมัน หลายโพดบ่
ไม่ได้แล้ว
เมนูไข่เจียวพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งกันมันสิ เห็นบ่ มากับตำรวจเอาตำรวจทักทาย เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีครับ
อ้าวบักไม้ เอานายไม้เออ มากันสี่สี่หนังพี่น้อง มาไกลแห้งส่วนดุงเนี่ย เอาติดตามครับ อืม เออ มามาเนี่ย ทอดไข่ไข่เจียวพี่น้อง โอ้ เรื่องการงานสร้างแผงงานเนี่ย จักสิเป็นอย่างไรเนี่ย บ่มีหยังใส่แต่ผงชูรส
อุ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่นอ่ะ
อืม เฮ็ดรุดมือเด้อ เออ
โหลด
เอามาพี่น้อง นี่ เมนู มาต่างจังหวัดพี่น้อง ไอ้มาไกลแห้งเที่ยวนี่ จักโลวะ มา เกือบห้าร้อยโลพี่น้อง จากบ้านมา
อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรชะอำเลย
เออ ใส่ปลาแดกจังหน่อยก่อน
ไม่มีเสร็จ
โอ้ยเจียวไข่ใส่ปลาแดกเนาะมันจัง นัวๆ
เนี่ย
<laughs> บ่มีหยังใส่นี่แล้วผักอิหยังก็บ่มีเว้ย
เห็นแล้วไม่จะรู้หรอกเหมือน เหมือนเรา ก่อฟืนเลยในไฟลุกเนี่ยเหมือนเราก่อใช้ฟืนเนาะ
เออ เออ ไฟ หัวแก๊สเลยทางโอ้คือตัวละ มันก็ฮ้อนคือกัน เปิดแห้งขึ้นก็ได้ อืมพวก เอาลูกปานใดก็ได้
เดี๋ยวต้มใส่กดเบิ่งจังหน่อยมันปูดสุดเด้ง
อ๋อคืออยู่เอาเบิ่งใกล้ๆ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆเฮ้ แบบลูกเสือพี่น้อง ไฟ หลอดไฟก็บ่ได้เอามาบาดนี้กินข้าวก็บ่มีไฟบาด โอ้ยอุกอังหลาย
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มัน
อืมต้องกินข้าวกับไต่ไฟสายเมื่อคืนนี่กับไต่ไฟสาย ลืมมาหลอดไฟมา เร่งด่วนอ๋อคือสิได้กินอยู่แล้ววะ คือสิสุกอยู่เฮีย
สู
เออต้องสุกแน่นอนนะแบบนี้แกนขึ้นแกนขึ้นเลย เบิ้ง
บวก
เอ้ยสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลวกมือคนเดียวนี่นั่น โอ้ใส่ปลาแดกสิออกสีคำๆนิดหน่อยเนาะ อาจสิบ่เหลืองโอ้ยห่วยเป็นได เอาแบบนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่า อยากกินปลาแดกเนาะต้องใส่ปลาแดกทั้งตัว ของ เจียวไข่ใส่ปลาร้า สูสูตรคิดค้นเอาว่างหันนะ <laughs> มาเบิ่งกันว่ามันสิ อืม ต้องเจียวใหม่แห้งเอาแบบหอมๆ อืม อุ้ย
หอม
หอมแล้วหอมแล้ว รายการเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อบานกินข้าวนำกันพ่อเนาะ เอาได้แล้ว อืมเบิ่งไฟแก๊ส <laughs> มาพี่น้องบาน นี่ไข่เจียว กับข้าวหลายอยู่พี่น้อง สี่ท่าน กินได้บ่ไข่เจียว
ไม่ยังแข็งมาก
โอ้แกงบ่ท่านได้ล้างหนวดไปล้างแกงก่อน
งั้นนำมึง
อืม ซิมซิมซิมมันไข่เจียวเจ้าของมึงพี่น้อง
โอ้น้ำในกระติกใน ถัง
อืม แซ่บขนาด หอมแปลกห่วยๆ เบิ่งพริก เบิ่งพริกน้ำปลาพี่น้อง ใส่เป็นหน่วยเลย <laughs> พริกน้ำปลาเลยว่าใส่เป็นหน่วย โอ้แกงหยวก นี่พี่น้องแกงหยวกปักไก่
อะไรนะ
แกงเป็นต้นเลย มาเด้อมาเด้อกินข้าวแรงกันครับ
ฮะ
โอ้ มัวอันนี้กินเบิ้หน่วยเลยเลยเนี่ย บ่ต้องฟันพี่น้อง อืม
เอ๊ะใช้ว่ามีครับ
รถเมโก้ก็ตีตีตีมา
อ่าเล่าแหลมไปใส่ผล
มีดหายหมด
อืม แสมแห้งไข่เจียวใส่ปลาแดกพี่น้อง อืม ลุงสิฟาน สิฟานบักแตงไง ฟานที่หยัง พากินยันมืดพี่น้อง ไฟบ่มี แม่โก้ก็แล้วงานพอดี คนมาถม ยุ่งก็หลาย อืม แซ่บบ่ไข่เจียวแซ่บปะแดก พริกน้ำปลาพี่น้อง เป็นหน่วยอย่างทีเลย ฝากกิน ยุ่งไร ไปแล้วแมคโครหน่อย เนี่ย ไปแล้ว เหยียบพระเขาเด้อ มามามาเข้า เออเจอกันพรุ่งนี้ ไปเหรอพี่น้องแมคโครหน่อย มาเคลียร์พื้นที่ ไข่เจียว สีออกคำๆนิดหน่อยเพราะว่าไข่เจียวใส่ปลาแดกพี่น้อง มันหน่อย อืม กับข้าวก็หลายอย่างอยู่ครับ เอา นี่นอกสถานที่เป็นอย่างสี่พี่น้องเอาฝากพี่ตอนน้องไว้ มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามส้มคำเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ไปซ้ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมคือเก่าเฝ้ายุ่งกัดมันสิคำสวัสดีครับเอาหนวด
ครับ
อืมบ๊ายบาย บ๊ายบายอืม